สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับกิฟจังเพจ Candid Kibt วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่ร้อนแรง so hot ที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ Liverpool จะมีนักเตะเอเชียแล้ว ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือทาคุมิ มินามิโนะจังให้ นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเมาท์กันหน่อยว่าทำไมต้องเป็นมินามิโนะนะคะ เพราะว่าร้อยวันพันปีนะคะลิเวอร์พูลนะคะไม่เคยซื้อนักเตะที่เป็นเอเชียมาเลยนะคะ แต่ทำไมต้องเป็นเขาคนนี้ด้วยคะ ปิ๊งหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ารักแรกพบ เอ๊ะ หรือว่ามองตาก็รู้ใจ เอ๊ะ หรือยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง สไตล์การเล่นที่คล้ายกับลิเวอร์พูลเหลือเกินนะคะ จากที่เราได้ดู ยู ซี แอล กันมานะคะ เราจะเห็นได้เลยว่า ซาบวกกับลิเวอร์พูลนะคะ มีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันจนน่าตกใจ กิฟจังต้องใช้คำว่าน่าตกใจเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆตั้งแต่ที่เราดูในลีกมาพรีเมียร์ลีกนะคะ เราไม่เคยเห็นนะคะทีมไหนที่เล่นเหมือนก๊อปปี้หรือว่าโคลนนิ่งกันมาขนาดนี้นะคะ ระหว่างสองทีมนี้นะคะ นั่นคือมีความที่ บีบสูง ดันสูง press หนักแน่นนะคะ แล้วก็สวนกลับเร็วมากนะคะ เร็วปรี๊ดเลยทีเดียวนะคะ แค่กระพริบตาเดียวเท่านั้นก็ไปถึงหน้าโกลของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็อันตราย แล้วก็ถือว่าเป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ กับการทำกับการทำทีมของคล็อปส์ในเมื่อฤดูหรือสองฤดูกาลนี้นะคะ อยู่ที่ว่าใครฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่จะจบสกอร์ได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นอกจากสไตล์การเล่นการวางแท็กติกของทีมที่ค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆแล้วนะคะ นั่นคือนักเตะนะคะต้องมีความขยันขันแข็งไม่อู้งาน ไม่เกี่ยงงาน ไม่ยากจนนะคะ ต้องเป็นนักเตะที่วิ่งแบบไม่มีวันเหนื่อยพลังไม่มีวันหมด เก้าสิบ นาทีสามารถวิ่งได้ทั่วสนามนะคะ เป็นนักเตะพลังไดนาโม เป็นนักเตะที่อย่างที่กิฟจังเคยบอกว่าเอาไปลงแข่งไตรกีฬามันก็สามารถทำได้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะต้องมีความกระตือรือร้นด้วยค่ะ คือเป็นนักเตะที่มีความกระตือรือร้นในการที่จะวิ่งไล่วิ่งตามบอลและวิ่งประกบคู่ต่อสู้นั่นเองค่ะและสำหรับมินามิโนะจังนะคะ ก็ถือว่าเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราก็คงไม่ต้องปรับจูนอะไรกันมากนะคะ เพราะว่าเขาก็น่าจะมีความเข้าใจในระบบการเล่นของทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วค่ะ ได้ได้ง่ายนะคะว่าเคมีตรงกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะว่าทำไมต้องเป็นมินามิโนะจัง นั่นก็เพราะว่าการมาของมินามิโนะจังนะคะ จะช่วยแบ่งเบาภาระของนักเตะในทีมชุดใหญ่ได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นในทุกๆถ้วยอยู่นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเน้นถ้วยพรีเมียร์ลีกสิ ถ้วย ยู ซี แอล ไม่ต้องเน้นหรอก เอาเป็นว่าเราเพิ่งได้มาเมื่อฤดูกาลล่าสุดนี้เอง เพราะฉะนั้นเน้นพรีเมียร์ลีกก็ได้ แต่ก็จะมองว่าทำไมเราต้องทิ้งถ้วยล่ะ ในเมื่อเรายังมีสิทธิ์อยู่ โดยเฉพาะถ้วยใหญ่สองถ้วยนี้พรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นมากที่สุด แล้วก็ทิ้งห่างอยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียว หรือแม้แต่ ยู ซี แอล เราก็เพิ่งเข้ารอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟจะมองว่าเป็นอะไรที่เราไม่ควรทิ้งเลย และตอนนี้นะคะการที่มินามิโนะจังเข้ามานะคะ ก็จะทำให้นักเตะในทีมหลายคนสามารถแบ่งเบาภาระไปได้ เพราะว่าเราจะสังเกตเลยนะคะว่าหลังๆมานี้นะคะคล็อปใช้วิธีการ rotate ผู้เล่นหลายครั้งมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน Premier League ก็ rotate หรือแม้แต่ถ้าหากว่าสัปดาห์ไหนมีเตะ ยู ซี แอล ด้วยคล็อปก็จะอาจจะ rotate นักเตะใน Premier League เพื่อ save และไปเล่นใน ยู ซี แอล หรือว่าเปลี่ยน rotate ใน ยู ซี แอล เพื่อมาเล่นใน Premier League เพราะฉะนั้นการมาของมินามิโนะจะทำให้แบ่งเบาภาระหน้าที่ แล้วก็ทำให้นักเตะในทีมลิเวอร์พูลนะคะสามารถ save ความสมบูรณ์ของร่างกาย เพื่อให้เป็นสายป่านที่ยาวขึ้นจนถึงจบฤดูกาลได้นั่นเองค่ะ และข้อที่สามทำไมต้องมินามิโนะจัง ต้องบอกว่าทุกคนคะของดีราคาไม่แพง ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ถ้าใครไม่คว้าไว้ก็บ้าแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามินามิโนะนะคะ ตอนที่ย้ายมาซาโบนะคะ เขาย้ายมาด้วยราคา หนึ่งล้านปอนด์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะค่าฉีกสัญญาของเขากับซาโบนะคะ เป็นเงิน เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทุกคนคะ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าเทียบกับความสามารถของเขาในตอนนี้ คุณภาพของเขาในตอนนี้ และสิ่งที่เขาจะสามารถทำได้กับลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆค่ะทุกคน ใครจะไปคิดคะว่า มินามิโนะที่ซื้อมาด้วยค่าตัวเท่านั้น วันนี้จะเล่นได้ดีขนาดนี้ และแน่นอนนะคะทุกคน ถ้าหากจบฤดูกาลนี้นะคะ เขาได้ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนะคะ และได้ลงเป็นตัวจริง หรือแม้แต่ลงเป็นตัวสำรองก็ตาม เชื่อว่าเขาจะทำผลงานได้ดีค่ะ และมีสิทธิ์ที่จะค่าตัว up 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 ไปจนถึง สามสิบสี่สิบ ล้านเลย กำไรเห็นเห็น และข้อที่สี่ค่ะ ทำไมต้องเป็นมินามิโนะคุงหรือมินามิโนะจัง อะไรก็เอาเถอะ ตอนนี้นะลิเวอร์พูลคือดีมากๆ เพราะว่าสามประสานของลิเวอร์พูลนะคะ ถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย กิฟจังเชื่อว่าสามารถทดแทนกันได้ ขาดมาเน่ซาร่ายิง ขาดมาเน่ซาร่า เอ้ย ขาดซาร่ามาเน่ยิงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามลิเวอร์พูลจะมีคนจบสกอร์เสมอ แต่เราเคยคุยกันไว้ว่า แต่อย่าขาดฟีมิโน่นะ เพราะถ้าขาดเธอมันขาดใจจริงๆ เพราะว่าขาดคนสำคัญ บุคคลสำคัญ ในการที่จะเชื่อมเกมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะฟิมิโน่ถือเป็นคนที่เราขาดไม่ได้เลย แล้วก็เราจะเห็นว่าหลายๆครั้ง ถ้าหากว่าเราขาดเขาไปในนัดสำคัญสำคัญเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเหมือนกันนะคะ แต่การมาของมินามิโนะคุงเนี่ยนะ กิฟจังเชื่อว่าชาวลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะคลายกังวลได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้บอกว่ามินามิโนะจะสามารถมาเป็นตัวจริงแทนฟิมิโน่ได้นะ แต่ว่าเกิดสถานการณ์ที่ว่าฟิมิโน่เจ็บ หรือว่าคล็อปอาจจะต้องการ save หรือ rotate หรือว่าต้องการจะ save ความสมบูรณ์ของนักเตะ มินามิโนะก็สามารถเป็นตัวเลือกที่พร้อมใช้งานได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากสไตล์การเล่นของมินามิโนะคุงนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะ ที่สามารถเล่นรุกได้ทุกที่เลยทีเดียวนะคะ คือไม่รู้ว่าจะไม่รู้จักเมื่อยบ้างเลยหรือไงนะคะ ลุกตลอดเลยนะ คนละลุกนะคะ แหม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในส่วนของ
กลางรุก ปีกริมเส้น หรือว่าเป็นหน้าต่ำ false nine ซึ่งกิฟจังเลยมองว่าตรงนี้เขาสามารถมา replace ฟิมิโนได้ในยามคับขันแน่นอนค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ต้องบอกว่า ความสร้างสรรค์ในเกม เขาทำได้ดีค่ะ เขา
สามารถเป็นคนที่พลิกเกมเสริมมิติในเกม หรือว่าแม้แต่เชื่อมเกมรับไปเกมรุกก็สามารถทำได้ เอาง่ายๆเลยคือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ของแท้เลยนะคะ มินามิโนะคุงเนี่ยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ความเร็วของเขาค่ะ ที่เรียกได้ว่าติดสปีดแบบ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ที่กองหลังลิเวอร์พูลนะคะ ที่ว่าแน่แล้ววิ่งเร็วแล้วนะคะ ในบางครั้งก็ยังตามเขาไม่ทันเลยนะคะ เราจะเห็นได้จากนัดที่แข่ง ยู ซี แอล กับซาบวกล่าสุดนะคะ หรือแม้แต่มาเน่เองนะคะ ที่เวลาเขาดวลกันตัวต่อตัว เขาก็สามารถเอาอยู่ สามารถเลี้ยงหนีมาเน่ได้ ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนักในพรีเมียร์ลีกนะคะ
เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเป็นนักเตะที่สามารถรุกได้ เชื่อมดี พาสแม่น ตัวต่อตัวก็เอาอยู่ นอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมคะเนี่ย หาโอกาสจบสกอร์ก็สามารถทำได้อีกนะคะ สร้างสรรค์เกมก็ทำได้อีกนะคะ หรือว่ามีอะไรอีกไหมคะเนี่ย หน้าตาดีอีกนะคะ อันนี้เนี่ยหาได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ต้องควรจะมาอยู่กับทีมที่มีแฟนคลับหน้าตาดีแบบนี้แล้วล่ะค่ะ และสุดท้ายนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นมินามิโนะคุง เอาจริงๆนะคะ มันเป็นความฝันหนึ่งนะของ กิพจัง แล้วก็ อุ๊ย กิพจัง ญี่ปุ่นเหมือนกันเลยอะ น่าจะพูดกันรู้เรื่องหรือเปล่า มันก็เหมือนกับความหวังอย่างหนึ่งอะเนาะว่า กิพจังอยากเห็นนักเตะเอเชียเนี่ยมา ค้าแข้งอยู่ในทีมรักของเรานั่นคือลิเวอร์พูลนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่เคยมีนักเตะที่เป็นเอเชียคนไหนเลยนะคะ ที่เป็นผู้เล่นในชุดใหญ่ และมินามิโนะคุงก็ถือเป็นคนแรกเลยนะคะ ซึ่งมันเลยทำให้แบบรู้สึก ภูมิใจแล้วก็ happy มากๆเลยอะค่ะ หวังว่านะคะ ทาคุมิคุงก็จะไม่ใช่นักเตะเอเชียเพียงแค่คนเดียวนะคะ จากนี้ก็หวังว่าซอนฮึงมินก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในทีมของเรา เราจะได้มีนักเตะเอเชียเยอะๆไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ทำให้ happy มากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อนะคะ ที่ว่าทำไมต้องเป็นมินามิโนะคุงด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กันนะคะ โดยเฉพาะเด็กหงส์ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ก็ขอให้การดีลนี้กับมินามิโนะคุงนะคะก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ รวมถึงการตรวจสุขภาพด้วยนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไม่ใช่นะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะคะ วันนี้นะคะ Candid Kibt ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็มินามิโนะคุง ไฟโตะ โอยาสึมินาไซ ให้